มีไหนหลุดไหมล่ะ มีไหนหลุดไหมล่ะ ดู ไม่มี สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Pinlo29 ค่ะ วันนี้เนี่ยนะคะพี่ปิ่นอยากจะบอกว่าออกช่วงใหม่ ช่วงนี้ก็ที่ว่าก็คือปิ่นอุมาบอกบุญจ้า บอกบุญในที่นี้คืออะไร บอกบุญก็คือเหมือนกับว่าเป็นการแบบมาแชร์แบบว่า item ที่เราคัดมาแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเด็ดว่ะเอ้ยมันได้ว่ะมาแชร์ให้กับเพื่อนๆทุกคนได้รู้กันนะคะว่าพวกเครื่องสำอางหรือว่าพวกสกินแคร์ที่เราใช้มาแล้วเรารู้สึกว่าแบบว่าเฮ้ยมันเจ๋งจริงว่ะอะไรอย่างเงี้ยแบบมันได้หมดนะคะทั้งคุณภาพแล้วก็ราคาอะไรต่างๆอะไรพวกนี้เนี่ยค่ะเราก็เลยจะมาแบบแชร์ให้ทุกคนได้รู้นะแล้วก็จะได้ไปใช้ตามหรืออะไรก็ตามแต่แล้วแต่นะคะซึ่งอันนี้ no sponsor ใดๆทั้งสิ้นนะคะในวันนี้เราจะมาที่หัวข้อแรกกันเลยนะคะที่ทุกคนถามกันมาบ่อยครั้งมากๆว่า ช่วยบอกทีว่าดินสออายไลเนอร์ที่เขียนขอบตาตรงนี้เนี่ยค่ะมียี่ห้อไหนบ้างที่มันเด็ดอะเด็ดที่ว่านี้คืออะไรเราอยู่เมืองไทยอากาศร้อนเหงื่อเอยน้ำตาเอยแล้วก็ความมันต่างๆบนใบหน้าเอยอะไรพวกนี้เนี่ยค่ะหลายคนมักจะประสบปัญหาว่าใช้ยี่ห้อไหนก็แพนด้าเลอะลงมาใต้ตามั่งอะไรมั่งหรือไม่ก็เวลาเขียน inline อะไรอย่างเงี้ยพอโดนกับน้ำตาเข้ามากๆปุ๊บมันไหลกองอยู่ตรงเนี้ยหางตาตรงเนี้ยปิ่นออกมานะคะคัดมาให้ทุกคนแล้วค่ะมีทั้งหมด3ยี่ห้อด้วยกันมีอะไรบ้างไปดูจ้ะ โอ้ยอันนี้เนี่ยนะคะคือแบบที่แบบว่าเฮ้ยใช้มานานมากแล้วก็ทำไมเขาถึงแบบ ไม่โปรโมทวะทำไมถึงแบบไม่ค่อยดังวะน้อยคนมากที่จะพูดถึงเขานะคะซึ่งนั่นก็คือตัวนี้เลยค่ะ เคสนี่ Fitlair Gel Pencil นะคะต้องเป็น gel pencil เท่านั้นนะคะ Fitlair Gel Pencil อันนี้เนี่ยเอาไว้สำหรับเขียนอายไลเนอร์ได้แบบว่าดีเลิศมากๆนะคะเพราะอันดับแรกเลยคือ1เห็นไหมหัวเขาเรียวเล็กมากเล็กจริงๆแล้วก็เวลาใช้เนี่ยค่ะก็คือต้องค่อยๆหมุนออกมา เอาแค่นี้พอนะคะแล้วก็ค่อยๆเขียนไปอย่าง อายไลเนอร์ของวันนี้ที่พี่ปิ่นเขียนเนี่ยทั้ง inline แล้วก็อายไลเนอร์ด้านนอกเนี่ยพี่ปิ่นใช้รุ่นนี้เขียนนะคะเพราะว่าหัวเขาเล็กเนี่ยแหละมันเลยแบบว่าซอกซอนเข้าถึงแบบถึงหัวตาคือสามารถเขียนได้โดยที่ไม่รู้สึกว่า มันมีอะไรเข้าตาเธอแบบมันเขียนแล้วมันเนื้อเขานุ่มแล้วก็ลื่นเขียนง่ายสุดๆแล้วที่สำคัญก็คือไม่ละลายเธอ ไม่ละลายอะคือแบบไม่ ตั้งแต่ใช้รุ่นนี้มาคือไม่มีวันไหนที่แบบว่าเป็นแพนด้าหรือว่าไหลออกมากองตรงแบบเนี่ยตรงร่องน้ำตาตรงนี้เลยนะคะอันนี้คือแบบใช้มานานมากสุดๆคือแบบ แทบจะไม่เปลี่ยนยี่ห้อเลยนะคะ คือแบบมันดีจริงๆอ่ะ โดยเฉพาะหัวเล็กๆแบบเนี้ย คือมันเลิศมากนะคะ และอย่างนึงก็คือในอยู่ราคาหลักร้อยนะคะ ถ้าจำไม่ผิดก็อยู่ที่ประมาณ 300 กว่าบาทนะคะ เดี๋ยวพี่จะขึ้นรายละเอียดตามที่ทุกคนเห็นไปแล้วเมื่อสักครู่นี้นะคะ 300 กว่าบาทอ่ะ แต่คือแบบว่าคุณภาพคือแบบ มันดี แต่ก็ใช่ว่าจะไม่มีข้อเสียนะคะ แต่พี่ปิ่นมองว่าข้อเสียตรงเนี้ยรับได้ ข้อเสียของเขาก็คือเนื่องด้วยเขาเนี่ย มีเนื้อผลิตภัณฑ์ที่ค่อนข้างอ่อนนุ่มอ่ะเดี๋ยวเขียนให้ดู เห็นไหม มันหัก <laughs> คือหักง่ายมาก เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยปิ่นเลยบอกว่าให้เอาออกมาแค่ นิดเดียวพอ เอาแค่ประมาณนี้พอค่ะ อย่าเกินไปกว่านี้ ถ้าเกินไปกว่านี้คือนี่เลยหักคามือเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเขียนให้ดูก่อนก็แล้วกัน เนี่ยทุกคน คือเขาแบบเขียนลื่นอะแล้วคือแบบนี่เห็นไหม จะแบบตวัดเส้นบางๆก็ได้ แล้วยิ่งแบบถมทับคือสีเขาก็ยิ่งดำ แล้วมันเนื้อมันลื่น มันเขียนง่ายมากอะเธอ ดูดิ แต่อย่างที่บอกไปเนี่ยแหละค่ะ เขาหักง่ายมาก แล้วก็คือมันก็ต้องคอยแบบหมุนทีละแก๊กแก๊กเขียนเขียนเขียนไป หมดแล้วก็ต้องหมุนอีกแก๊กแก๊กแก๊กแล้วก็เขียนเขียนไป อ้าวหมดอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือหมดเก่ง หมดไว แล้วก็หักง่ายมาก แต่เนื่องด้วยแบบว่าเนื้อแบบนี้เนี่ยอะหลังจากที่เขียนไปแล้วสักพักนึงเนี่ยค่ะ เราสามารถที่จะยังแบบ ปาดเขาได้อยู่นะคะ คือ แบบเวลาเขียนแล้วเราต้องการให้แบบมันดูฟุ้งๆอะไรอย่างเงี้ย เราสามารถที่จะใช้แปรงหัวพุ่มแน่นๆเนี่ยค่ะ ปาดให้เขาแบบดูฟุ้งๆอะไรแบบนี้ได้อยู่ แต่ทิ้งไว้สักพักหนึ่งหลังจากเนี้ยเขาจะค่อยๆจับตัวกันแล้วก็ไม่ละลายแล้วจ้ะ นี่เขียนดีเขียนง่ายเขียนลื่น สีดำเข้มนะคะ แล้วก็ ไม่เป็นแพนด้านะคะ แล้วก็เข้าถึงง่ายนะคะ เพราะว่าหัวเล็ก แต่ข้อเสียก็คือหักง่ายหมดเก่ง หมดเก่งมากๆ คือแบบว่าต้องซื้อมาตุนทีแบบ 3-4 แท่งอะไรประมาณนี้ค่ะ เพราะว่าบางทีคือแบบเขียนเขียนอยู่แล้วคือหมดคาตา บางทีก็หักคาตามั่งหูยเสียดายมากนะคะ อยากจะแบบเคสได้โปรดช่วยเพิ่มปริมาณหน่อย <laughs> ตัวถัดมานะคะ ที่พี่ปิ่นเพิ่งเจอตอนที่แบบว่าไปเรียนแต่งหน้า แล้วเพิ่งรู้ว่าเฮ้ย ดีเหมือนกันนะ อย่าว่าไปนะคะ ซึ่งนั่นก็เป็นแบรนด์นี้ค่ะ ODBO Gel Liner Pencil เหมือนกัน เป็นเจลเหมือนกันนะคะ สังเกตได้ว่าถ้าอายไลเนอร์ที่เป็นเนื้อเจลเนี่ยค่ะ เขาจะลื่นแล้วก็เขียนง่ายมากนะคะ แล้วก็มีความดำสนิทนะคะอ่ะทีนี้เนี่ยค่ะ ลักษณะของเขาเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นหัวหมุน แบบนี้เหมือนกันเป็นหัวหมุนๆแบบนี้แน่ แล้วก็ ให้ดูใกล้ๆนะคะก็จะเป็นหัวหมุนๆนะคะเวลาใช้นะคะตรงนี้เนี่ย ไส้ของตัวอายไลเนอร์เนี่ยค่ะเขาจะมีขนาดใหญ่มากกว่าเคสเมื่อกี้นะคะมาดูที่เนื้อของเขากันนะคะอ่ะเขียนให้ดู เห็นไหมเนื้อเจลอ่ะ เขาจะมีลักษณะคล้ายกันก็คือมันจะเป็นเนื้อลื่นๆเขียนง่ายนะคะ เนี่ยค่ะสีก็จะดำขึ้นมาประมาณนี้นะคะแล้วก็ ในช่วงระหว่างนี้เนี่ยช่วงที่เขายังแฉะๆอยู่เนี่ย <laughs> แฉะๆเว้ยเปียกๆอยู่เนี่ยค่ะเราก็ยังสามารถที่จะแบบเกลี่ยเขาได้ให้มันดูฟุ้งๆได้นะคะแต่ก็เหมือนกันนะคะพอทิ้งไปสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะเริ่มเซ็ตตัวแล้วก็จะไม่ขยับเขยื้อนไปไหนนะคะอ่ะปิ่นยังพูดถึงลักษณะของดินสอตรงนี้ไม่หมดเลย <laughs> แต่เขียนให้ดูแล้วก็คือเขาก็เป็นแบบหมุนนะเนาะแล้วก็ตรงส่วนตูดแล้วกัน <laughs> ก็จะเป็นฟองน้ำนะคะเอาไว้สำหรับเกลี่ยเขาเนี่ยแหละ ทีนี้เนี่ยความพิเศษอีกอย่างหนึ่งที่มีก็คือ เป็นกบเหลา มันดีเกินเบอร์ไปไหมวะเอาไว้สำหรับเนี่ยเหลาให้ ตัวไส้เนี่ยค่ะของเขาเนี่ยมันแหลม เนี่ยเราเหลาได้เว้ยแต่ว่ามันก็จะแบบเหลาได้ให้แหลมแบบประมาณนึงอะไรประมาณนี้นะคะ แต่คืออะไรอ่ะมันโหยมัน multifunction มากเลยแบบอ่ะเขียนตาอ่ะได้เสร็จปุ๊บทู่เหรออ่ะเอ้ยไม่ใช่อ่ะอยากแบบว่าเกลี่ยๆแล้วอ่ะกูมีฟองน้ำให้อ้าวทู่เหรออ่ะกูมีกบให้100 กว่าบาทโอ้ยคือแบบดีอยู่นะเลิศอยู่นะอ่ะเนี่ยในราคา100กว่าบาทของ ODBO ดีใช่ย่อยเด้อเขียนง่ายลื่นแล้วก็ที่สำคัญก็คือเหมือนกันค่ะคุณสมบัติถ้าเป็นเครื่องสำอางเมืองไทยคือต้องแบบว่า อยู่ได้ทุกสภาวะอากาศนะคะแล้วก็ไม่ไหลไม่ละลายนะคะ นี่เลย เครื่องสำอางคนไทยทำมาเพื่อคนไทยจ้ะดีอันต่อมานะคะจะเป็นตัวสุดท้ายนะคะที่พี่ปิ่นคิดว่าแบบเอ้ยอันเนี้ยเพิ่งเจอแล้วก็แบบ <laughs> รู้สึกได้แค่นี้นะคะ ก็คือชอบมากนะคะแต่ราคาจะสูงนิดนึงนะคะใน One Size สี Bodacious Black นะคะเนี่ยของ One Size นะคะตัวแท่งก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ก็เป็นดินสอเลยนะคะไม่ได้เป็นแบบหมุนค่ะก็คือแบบจะเป็นแบบแท่งแบบนี้มาให้เลยนะคะ ซึ่งมาดูเนื้อเขาก่อน ให้ดูเนื้อก่อนเลย ปาบเขาให้ดูดิ <laughs> มันดำ มันลื่นแล้วมันเขียนง่ายมาก คือแบบดูดิดำที่สุดในบรรดานี้เลย อันนี้ปิ่นถูแค่ 2-3 รอบ อันนี้ถูประมาณ 4-5 รอบ อันนี้ก็ประมาณแบบ3รอบ 4 รอบ ดำที่สุด ใครอยากได้ดำสนิท one size นะคะ แล้วก็ เนี่ยค่ะ ในช่วงระหว่างที่เขายังเปียกอยู่เนี่ย เราสามารถที่จะยังเกลี่ยให้เขาฟุ้งๆอ่ะ ได้อยู่นิดหน่อย นับ1ถึง10 แห้งป๊าบ แล้วก็เกาะแน่นอยู่กับตาเราไม่ไปไหนอีกเลย ซึ่งช่วงนี้เนี่ยค่ะ พี่ปิ่นจะติดใช้ one size มากนะคะ เพราะว่าจะใช้ เขียนตรงบริเวณส่วนของ inline นะคะ แล้วก็บางทีก็คือก็จะเอามาเขียนในส่วนของ eyeliner ด้านนอกด้วยเช่นเดียวกัน เพราะว่าแบบ ติดแบบ ติดดียิ่งกว่าติดหนี้แล้วไม่จ่ายอะคือแบบ <laughs> ขนาดเอาน้ำสาดคือแบบขนตาฉันหลุดเคยทำ review อันนี้ไว้แล้ว เอาน้ำสาดขนตาฉันหลุดแต่อายไลเนอร์ฉันยังอยู่ไม่ละลายหายไปไหนเลยจริงๆ คือแบบอยู่กับฉันยิ่งกว่าแบบเจ้ากรรมนายเวร แบบติดดีติดทนสีแบบโอ้โหไม่รู้จะพูดว่ายังไงนะคะ คืออันนี้คือที่สุดอะแต่ข้อเสียของเขามีอยู่อย่างเดียวก็คือ ต้องเหลา ก็คืออะไรต้องมีกบเอาไว้สำหรับแบบว่าเหลา เครื่องสำอางที่เป็นแบบแท่งเนี่ยค่ะ เวลาใช้ไปได้สักพักเห็นไหมคะว่าหัวเขาจะทู่ พอหัวมันทู่เสร็จปุ๊บมันมีความใหญ่เกิดขึ้นแล้วมันไม่สามารถที่จะแบบว่า ซอกเขาเรียกว่าอะไรเข้าไปจนถึงลึกตรงบริเวณหัวตาเนี่ยถ้าเป็นอย่างเงี้ยเราต้องเหลาให้ดินสอมันหัวแหลมจริงๆมันถึงจะเข้าหัวตานะคะแล้วเสร็จปุ๊บก็ค่อยๆไล่ไปจนกระทั่งถึงหางตาอะไรทำนองเนี้ยค่ะเราจะเขียนโดยที่หัวเขายังทู่ๆอยู่เนี่ยคือ เขียนลำบากเอาจริงๆมันจะเลอะออกมาตรงขอบด้านนอกนะคะอันนี้คือข้อเสียของเขานะคะ ทีนี้เนี่ยนะคะถัดมานี่เราเขียนไว้ให้แล้วใช่ไหม3อันก็ผ่านเวลาผ่านมาได้สักประมาณ 3-4 นาทีได้แล้วนะคะเดี๋ยวนี้เราจะมาทดลองประสิทธิภาพกันน้ำ อันนี้ในขวดนี้คือน้ำนะคะฉีดลอด ฉีดให้ชุ่ม ดูกันไปเลย กางเกงกางเกิงเปียกหมดแล้วโอ้ยหน้าก็เปียกเนี่ยค่ะ พรมจนแบบ <laughs> น้ำย้อยลงกางเกง <laughs> แล้วดู เมียไหนละลายไหม เมียไหนละลายเอาปากกามาวง ไม่มี ฉีดจนชุ่มขนาดนี้อ่ะไม่พอใจฉีดอีก ไม่มีอันไหนละลายเลยแบบทุกคนแบบเกาะยึดติดดีมากอ่ะต่อไปนะคะ เอานิ้วมาถูจ้ะ มีไหนหลุดไหมล่ะ มีไหนหลุดไหมล่ะ ดู ไม่มี Amazing ไหมล่ะ ลองยี่ห้ออื่นไหมล่ะ <laughs> ไม่อยากจะลองให้ดูเลย เดี๋ยวแบบโดนแบน 3 แบรนด์เนี้ยคือที่สุด รักที่สุดที่หนึ่งในใจของปินุมาแล้วค่ะ อันนี้อันบนสุดคือเคส อันที่2 ODBO อันที่3ก็คือ One Size ค่ะ เนี่ยทุกคน มันเลิศในบรรดา 3 อันเนี้ยพี่ปิ่นคิดว่าของ One Size เนี่ยค่ะ ติดทนที่สุดแล้ว และไม่ละลายไม่แบบสะเทินน้ำสะเทินบกมาก คือต่อให้แบบว่าตกนรกไป 3 รอบ ตายไปแล้วก็เกิดใหม่คือมันยังติดอยู่ที่ตายอยู่เลย ที่สุดแล้วนะคะ 3 ยี่ห้อนี้นะคะ ก็ไปเลือกซื้อเลือกใช้กันเอานะคะ อันที่หาง่ายที่สุดจะเป็นเคสนะคะ ส่วน ODBO Shopee หรือว่า Lazada อะไรพวกนี้นะคะ ส่วน One Size ตรงนี้เนี่ยนะคะ มีขายที่Sephora นะคะ เราสามารถเข้าไปดูได้ในแอป Sephora หรือว่าเว็บไซต์ Sephora หรือว่าในบูธในช็อปของ Sephora ได้นะคะ เอาละค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับบอกบุญ EP 1 นะคะ บอกบุญ EP 1 นะคะ กับอายไลเนอร์ที่แบบว่าเป็นดินสอที่เขียนแล้วไม่ละลายนะจ๊ะ คือถ้าเกิดว่าใครอยากให้บอกบุญเรื่องไหนอีกนะคะ ก็มาคอมเมนต์ที่ข้างใต้ได้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวปิ่นจะลองไปรวบรวมมาให้นะคะ คือทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย พี่ปิ่นต้องปลอบอกไว้ก่อนเลยนะคะว่าการบอกบุญของพี่ปิ่นตรงนี้เนี่ย <laughs> มันคือเฉพาะแค่เครื่องสำอางที่พี่ปิ่นได้เคยใช้นะคะ อันไหนบางอันเนี่ยที่พี่ปิ่นยังไม่เคยใช้เนี่ยแล้วเขาดีอ่ะอาจจะมีนะคะ แต่ว่าพี่ปิ่นก็บอกใน scope ของที่พี่ปิ่นได้ใช้มานะคะ แล้วก็เป็นยี่ห้อไหนบ้างที่พี่ปิ่นรู้สึกว่าเฮ้ยมันดีอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็อยากจะมาบอกกับทุกคนจริงๆ ก็พี่ปิ่นจะบอกแค่เฉพาะใน scope ของพี่ปิ่นเท่านั้นนะคะ ถ้าหากว่าใครมีแบบ item อื่นเฮ้ยมันยังมี item อื่นที่มันเด็ดกว่านี้นะเว้ย บอกบุญทีจะได้แบบไปตามด้วย <laughs> เราสามารถแลกเปลี่ยนกันได้ค่ะเราสามารถแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้บอกผัดกันบอกบุญไง ฉันบอกบุญเธอ เธอบอกบุญฉันอะไรอย่างเงี้ย เราจะได้แบบสวยไปด้วยกัน โอเคสำหรับวันนี้ก็คงจะต้องขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนนะคะว่าคลิปใหม่ของช่อง Pinlo29 มาแล้วนะคะสำหรับวันนี้คงจะต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า